เรากำลังเดินไปบนถนนสายหนึ่ง และพบกับกำแพงสูงขวางกั้นทางเดินของเรา ถ้าเราเกิดความท้อถอยแล้วก็ยอมแพ้ง่ายๆ ด้วยการเดินหันหลังกลับไปทางเดิม เราก็จะไม่สามารถเดินทางไปถึงจุดหมายที่เราต้องการได้ ถ้าเราพยายามหาทางข้ามกำแพงด้วยวิธีการต่างๆ ก็เท่ากับว่าเราได้หาทางฟันฝ่าอุปสรรคในชีวิต และเมื่อทำสำเร็จเราก็จะรู้สึกภาคภูมิใจ ที่เราสามารถทำสิ่งที่ยากลำบากได้สำเร็จ จิตใจของเราจะเข้มแข็งขึ้น มีกำลังกายกำลังใจ ทำให้เราสามารถเดินทางต่อไปได้อีกไกล และเมื่อเราพบกำแพงอื่นๆ อีก เราก็จะไม่รู้สึกกลัว เพราะเราสามารถผ่านอุปสรรคเช่นนั้นมาก่อนแล้ว ความท้อถอยหรือว่าวิ่งหนีไปโดยไม่คิดแก้ไขนี่ไม่ได้ช่วยให้เราสบายใจขึ้น เพราะถึงอย่างไรเราก็หนีอุปสรรคในชีวิตไปไม่พ้น